ปลาน้ำคลองแมงแคงเนาะ <laughs> อยู่กรุงเทพพันสองสองอาทิตย์กว่าแล้วก็มาพี่ อ่าโอเค สบายดีทุกคนตอนนี้ปาดับดินอยู่ที่เมืองนครพนมจังหวัดนครพนมประเทศไทยนะทุกคนปกติท่านปาดับดินจะพาทุกคนเลาะเบิงตลาดสดต่างๆอยู่ที่ประเทศลาวนะมื้อนี้ท่านปาดับดินมีโอกาสดีได้เดินทางมาที่นครพนม อ่าประเทศไทยเนาะอยู่ด้านหลังของปาดับดินนี่จะเป็นตลาดนัดที่เพิ่นจะมีเปิดทุกมื้อวันอังคารและก็วันเสาร์เนาะช่วงแลงๆเนาะก็เป็นตลาดนัดที่อยู่ห่างเมืองนครพนมเนี่ยขึ้นไปทางนี้ก็จะเป็นตัวเมืองนครพนมเนาะก็วิดีโอนี้เดี๋ยวปาดาวดินจะพาทุกคนไปย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศที่ตลาดนัด หรือว่าตลาดแลงอยู่ที่เมืองนครพนมจังหวัดนครพนมประเทศไทยเนาะบรรยากาศที่ในตลาดสดในมื้อวันอังคารนี้จะม่วนขนาดใดเดี๋ยวลองไปติดตามกันว่าจะมีอาหารมีของป่าของดงหรือว่ามีอาหารที่แตกต่างหรือว่าคล้ายคลึงกันกับอยู่ประเทศลาวเขาจังใดเนาะก็ไปติดตามชมพร้อมๆกันเด้อ เดี๋ยวปาดาดินจะพาทุกคนย่างเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆได้เนาะก็อาจจะบ่ได้เว้าอย่างหลายเนื่องจากว่า มาต่างถิ่นได้เนาะทุกคน <laughs> แต่ความจริงแล้วตลาดหรือว่าพื้นที่แห่งนี้ปาดาดินก็สามารถเว้าเป็นภาษาลาวอย่างเลยนะเขาเจ้าก็เว้าเป็นภาษาลาวกันอยู่นี่ มีขายแมงหนอแมงไม้อย่างที่ก็มี <laughs> อันนี้เป็นยอดหวายนะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวฝนน่ากำลังจะมาเลยว่ะนี่ตั้งใด
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะย่างไปไวๆหน่อยนึงที่บอกเห็นฝนน่าจะมาแล้ว
ไล่แบบใดแบบ
โลละสามสิบบาท ร้อยละสามเอ้ยร้อยสามสิบ มีของกินซุปอย่างก็มีต้มเพี้ยอะไรต้มเพี้ยต้มเครื่องใน หอมกุ้ยเลย
ห้าบาทเลยจ้าฟองกระสุนก็ห้าบาทจ้า
อาหารทะเลเนาะมีกุ้งมีปูมีหอย <laughs> ตำสดๆมีปิ้งปลา
มาตาเดินเดิน พี่นิวล่ะ ไปแล้ว
ราดหน้า อันนี้เป็นไข่ลูกเลยทุกคน อืมไข่ลูก <laughs> ขนมอีหยังกะ
ขนมใส่ไส้มะพร้าวอ่อนจ้า
อ๋อ ขายแนวไหน
ยี่สิบบาทจ้า
มัดละยี่สิบบาท
มัดละยี่สิบ
มัดละสามบาท
มัดละเก้าบาท
เอามัดหนึ่ง เฮ็ดเองป่ะ
จ้า เฮ็ดเองลูก
โอ้แถมให้อีก
จ้า
ขอบใจเด้อ
จ้า
เอ้ย <laughs> มักนูนมักนูน <laughs>
สามสิบ อันนี้จะเป็นปูนโคก
อืม
อันนี้แจ่วมะเขือเทศ
เดี๋ยวจะย่างไปไวๆหน่อยหนึ่ง ฝนเริ่มมาแล้ว หน่อไม้
ได้ละมาบ่ได้
จิงรีด <laughs> ครับ
ได้ยังบ่ครับนะครับ
อันนี้ขายผักขายนอขายสิ้นขายปลามีหมดปลาน้ำของก็มีหลายอยู่นี่ ก็ นครพนมนี่ก็จะอยู่ติดกับน้ำของเลยทุกคนตรงกันข้ามกับนครพนมนี่เราข้ามของไปเบื้องฟ้าพุ่นก็จะเป็นเมืองท่าแขก เทศบาลแขวงคำมวลเลยอยู่ตรงกันข้ามนี่เลยนะย่างลงไปนั่นนี่ก็เป็นน้ำของละ มาเที่ยวอยู่แถวๆนี้แถวอีสานนี่ก็จำเป็นต้องเว้าภาษาไทยเลย เว้าภาษาลาวไปเลย โดย <laughs> นี่ผักนงผักนอกเขาจะก็มีนะ อันนี้ปลาส้มปลาส้ม
ไม้มาลัยนะจ๊ะ
มะเงาะโลสห้าโอ้โห ตากินตากิน ตรงนี้ฝนตกนะเห็ดจะออกค่อนข้างจะหลาย
ใช่ค่ะ
เลย
ตำไปเกี่ยวไปทอดค่ะ
เลย
โอ้ย
ข้างล่างตรงเขื่อนเขาไม่ให้รถลงไง
ใหญ่เลยนะ
ไม่ให้รถยนต์ลงแต่ก่อนรถยนต์ลงไปซื้อตลอด
มันนั้นมันพัง ถนนพัง ค่ะ
เลย
ถนนพังเขาไม่ให้ลง
ปลาน้ำคลองแมงแคงนะ ไก่ทอด อืมไก่ไก่ปิ้งไก่ย่าง ไม้ละห้าบาทล่ะ
ค่ะ
โอ้บ่ได้แพงเลย ขอบใจปูอาหารทะเลนะ นี่ก็จะเป็นบอนที่จะออกไปหาถนนเส้นใหญ่แล้วทุกคนเขาจะมีขาย อ่าเสื้อผ้ามี ของขายหลายเลยเด้อยู่แถวด้านหน้านี่ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าทั้งหมดเลยด้านในมันจะขายเป็น อ่าตลาดสดนะมีของอยู่ของกินอย่างสินะ อาลาดินก็ยางออกมาอีกเบื้องหนึ่งของตลาดเลย ตลาดก็จะเป็นรูปตัวยูนะทุกคน รูปตัวยู อันนี้ขั้นสดบ่ครับ
ค่ะสดค่ะ
ขวดเท่าไหร่
ขวดยี่สิบบาทจ้ะ
บ่ได้ผสมน้ำติ
โบค่ะ
อ๋ออันนี้น้ำมักนอด
น้ำอันมากระทกโลก
มักอย่างก็มักกระทกลก
เสาวรส
อ๋อสาวรสอ๋ออยู่พี่เพิ่นเอิ้นว่ามักกระทกลกบ่อย่างก็กระทก
จ้า กระทกโลก
กระทกลก
ภาษาลาวนะ
ภาษาลาวบ้านข่อยเขาละเอิ้นมักนอด
บางอย่างก็
มักนอด
บางนอด
เออ
เออ
<laughs> ภาษาลาวก็ต่างกันเนาะ
<laughs> ฝั่งนี้นะน้องอะกระทกโลก
เออ กระทกลกแต่ถ้าภาษาไทยเออ
ภาคกลางกับเสาวรส
ภาคกลางภาษาไทยสาวรส
จ้า
เอาน้ำอย่างนี้เนาะขวดยี่สิบบาทที่กันบ่เนี่ย
จ้ายี่สิบบาทคือกัน
เอามาเกี้ยงสองขวด เออ อันนี้เลย งานวันนี้
ขอบคุณค่ะ
นี่ป้าดาดินก็ยางออกจากตลาดมาแล้วทุกคนก็บ่ได้พาเบิ่งรายละเอียดปานใดเนาะก็ฟ้าวออกมาได้ฝนน่าจะตกแดแล้วก็ จังได๋ <laughs> บ่ค่อยเรื่องกับตลาดอ่าอยู่ที่ทางประเทศไทยปานใดเนาะก็เดี๋ยวป้าดาดินจะกลับแล้วเนาะขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอนี้ด้วยเนาะก็อย่าลืมไปติดตามกันวิดีโอต่อต่อต่อไปจากช่องป้าดาดินจะพาไปเบิ่งสำหรับวิดีโอนี้ป้าดาดินลาไปแต่เพียงเท่านี้อยู่ที่นครพนมจังหวัดนครพนมประเทศไทยสบายดี สบายดี <laughs> อันนี้ซุปกินได้แล้วบ่นี่
จ้า ได้แล้วจ้ะ อันนี้หมอนทองเหรอคะ
หมอนทองค่ะนี่เป็นหมอนทองอันนี้เป็นเกรดเดียวกันแต่ว่าเปลือกเขาเป็นตำหนิ
อะไรไหนคะ
นิดนึงค่ะ
ราคาอะไรจ๊ะ
อ๋อ
เปลือกเขามีปัญหา
เหยียบขึ้นมาแล้วค่ะ มันจะมีกรอบนอกนุ่มในกับสุกพอดีจ้ะ
อ่าสุกพอดีอ่าสุกพอดีบะ
สุกพอดี เที่ยวแน่เลยใช่ไหม
แมนมาเที่ยว <laughs> นั่นบ่
ประเทศเปิดแล้วก็แบบนี้แหละ
เออเปิดแล้วก็มาเที่ยวมาเที่ยวไทยสิได้เดือนหนึ่งแล้ว
เปลือกไม่มีปัญหามัน ฮะ
มาเที่ยวไทยสิได้เดือนหนึ่งแล้ว
ว้าวมาอยู่นานเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อมาเที่ยวเยอะๆมาเที่ยวนานๆ
โอเคอันนี้คือสุกแล้วบ่นี่
กรอบนอกนุ่มในหรือว่าชอบนิ่มกว่านี้
จากนิ่มกว่านี้ได้บ่
กว่านี้ได้
ไปทั่วเลยบอก
ไปทัวร์
ไปถึงจังหวัดไหนแล้ว
อ่าไปอยู่กรุงเทพพันดนเกินไปอยู่กรุงเทพพันสองสองอาทิตย์กว่าแล้วก็มาพี่
อ๋อ ไปอยู่กรุงเทพมาแล้ว อ่า กรุงเทพเป็นหนูอยู่จน
อ่านี่สุกพอดี
อ่าโอเค
อันนี้เหรอคะ แก่ค่ะ เป็นหมอนทองเกรดเอด้วย
อืม
สองร้อยเก้าสิบสองบาท
โอเค
บอกว่า
แกเลยบอกค่ะนี่แกได้กี่คะ
สอง แกะเลย สองร้อยเก้าสิบสองบาททุกคนอยู่ที่ถือได้ โลละสี่สิบบาทก็เออบ่แมนร้อยละสี่สิบบาทก็มีโลละร้อยสามบาทก็มีนะอันนี้บ่แมนหมอนทองบ่
อันนี้ไข่
ไอ้ชนี้ไฟจ้ะ
ซันนี่ใคร
เที่ยวรอบโลกเลยบอกค่ะนี่
เที่ยวรอบโลก <laughs>
เปิดหูเปิดตามาเปิด
เอาเลยเก็บอันนั้น
นี่เบิ่งวิธีการปอกทุเรียนอยู่ไทยกับอยู่ลาวปอกคือกันบ่ฮะ
ประสบการณ์ชีวิต จังว่าก็บ่เคยเบิ่งจักเทื่อมันบอกคือข่อย
เราน่าจะปัดก้นใช่ไหม
อ่าน่าจะปอกคือกันนะที่บ่
บอกเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
อ๋อ
ช่องไหนคะเนี่ยช่องไหน
ช่องประดับดินครับ
จะได้เข้าไปดูไง
ไปดูหน่อยนะประดับดิน
อ่า
เนี่ยคือสามร้อยสาม
แบบนี้หรือเปล่าเราเขาปอกกัน
อ๋อง่ายจัง
ง่ายถ้ามันสุกนะถ้ามัน
อ๋ออันนี้มันเริ่มสุกแล้วเนาะมันก็
ใช่ถ้าถ้ามันห้ามไม่ต้องเสือนใส่ค่ะ ถ้ามันห้ามห้ามกรอบๆนะ เพราะว่าถ้ามันสุกเนี่ยจะเสือนใส่ออกมา
อ๋อ มีคนแนะนำมาว่าห้านนี้ห้านนี้แซ่บว่ะสั้น
นะ
ก็เลยมาแวะซื้อ
ฮะดังอยู่ได้สา ห้านนี่นะแซ่บสุดยอดของเมืองนคร
เออเพิ่นว่าแซ่บว่ะสั้น
อร่อย ถูกและด
รถไหม
ี
<laughs> อ่า พอมาอยู่ในเต็นท์นี้แบงค์ร้อยกับแบงค์พันมันคือคือกัน
จ้าคล้ายๆกันได้ต้องสังเกตตัวเลขเด้อ
ค่ะ ว้าว
<laughs>
ไปตลาดไปใส่ใจยังค่ะต้องสังเกต
เลย
จ้า
เอ้า ค่ะโอเค
เงินไทยต้องสังเกตแบบนี้ค่ะแบงค์พันกับแบงค์ร้อยมันคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเนาะ
จ้า
นี่
อ่าได้เยอะอยู่นะสองร้อยเก้าสิบบาท
ลองลองสั่งให้เบิ่งในวันได้เท่าไหร่เมื่อกี้นี่จากจากกิโลก็
จื้อแต่ตัวเงินบ่จื้อบ่ค่อยจื้อกิโลแม่ค่านะ
อันนี้ได้เท่าไหร่เนี่ยได้เจ็ดขีด
เจ็ดขีด จ้า
เจ็ดขีด
สองร้อยเก้าสิบบาทถือว่าได้เยอะนะ
สองร้อยเก้าสิบบาทครับ
จ้า อ่าทอนสิบบาทจ้าขอบคุณมากค่ะได้ปะ
ขอบคุณหลายๆครับ ได้ได้ได้
จ้า
ขอบใจเด้อ
จ้า เดี๋ยวจะเข้าไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยวช่องประดับดินนะฝากแน่ขอบใจ
จ้าจ้า
ค่ะ
<laughs> เอ้ยขอบใจ นี่นี่เขาได้เครื่อง จากการไปย่างตลาดนี่ ทุเรียนเห็นในพุ่มว่าอยากกินทุเรียน ไปใส่ละ